สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็ เราหยุดหน่วยกันก่อนนะครับตอนนี้ก็เดินมานะก็หยุดหน่วยให้น้องมัน ละหมาดก่อนนะครับ เราเป็นพี่น้องกันนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องมันละหมาด ให้น้องมันละหมาดนะครับ หยุดหน่วย น้องมันละหมาด นะก็ไม่ว่าไทยพุทธหรือมุสลิม นะครับ เราเป็นพี่น้องกัน <coughs> ทำงานด้วยกันชปเดียวกัน ก็ต้องช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ นี่ เป็น ลูกชุดผม นะครับ ก็อยู่ด้วยกัน นะมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน นะครับ ครับความเชื่อ นะ <coughs> เราจะไปลบหลู่นะครับ ไม่ว่าศาสนาไหนต่างคนต่างรักศาสนาตัวเองนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ ต้องช่วยกันนะครับ สัญชาติไทยเหมือนกันนะครับ เราอยู่บนแผ่นดินเดียวกันนะ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะทำศาสนกิจนะครับ ทางด้านศาสนา เราก็ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน นะเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับ เราต้องยืนบนความถูกต้อง นี่นะครับคนไทย เราเป็นพี่น้องกัน นะครับ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่ถึงจะอยู่ร่วมกันได้นะครับ นี่เป็นลูกชุดผมเองนะครับ ที่เดินตามหลังผมนะครับ เป็นน้องๆนะครับ ก็ในชปก็มี มุสลิมอยู่ก็หลายคนอยู่2 3 4คนอยู่นะครับ เมื่อถึงเวลาก็ เราต้องเข้าใจ นะครับ ให้เขาไปบัติทางด้านศาสนกิจ นะครับ ครับก็ความเชื่อใครความเชื่อมันนะครับ อย่าไป ลบหลู่นะครับ <coughs> ความเชื่อใครใครก็รัก เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันได้นะครับ เป็นคนไทยด้วยกันนะ ต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็ทำกับข้าวนะครับ ก็จะมีเพชรหมอผีวัน ไอสิงเสียเส้นนะครับ ก็ช่วยหุงข้าวไอ้ที่ว่าที่ถึงเวลาที่ต้องละหมาดก็ละหมาดนะครับ นี่ครับผมให้ดูอีกทีนึง นะครับ นี่เราเป็นทหารนะครับ อย่ามาอ้างว่าไม่มีมัสยิดจะไปละหมาดนะครับ ถ้าเราศรัทธานี่ไม่ว่าอยู่ตรงไหนเราก็ละหมาดได้ นะครับ อยู่ในป่าในเขา อยู่ไม่ว่าอยู่พื้นที่ไหนบนรถแดงต่างนะครับ ถ้าเรามีจิตศรัทธาเราก็ละหมาดได้นะครับ โดยที่ว่าไม่มีข้ออ้างไม่ต้องไปอ้างว่า เราไม่มีมัสยิดจะละหมาด เรา ตอนนี้เราออกทำงานนะครับ ไม่มีข้ออ้าง นะครับ อยู่ตรงไหนเราก็ไปบัตรได้ นะครับ ก็เหมือนอย่างเช่นเหมือนกับศาสนาพุทธนะครับไม่ได้ไปวัดไม่ได้ไปทำบุญในวัดก็จริง แต่ว่า เราต้องมีจิตศรัทธาอยู่ในใจนะครับ ต้องมีจิตศรัทธาอยู่ในใจนะความเชื่อ นะครับมีเหมือนกับผมนี่ผมไม่ได้แขวนพระแต่ว่าผมมีพระอยู่ในใจนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาให้ดูตรงนี้นะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน นะครับเนี่ย วันเอ็ดยัง
กินส้มกินส้ม
ปิ้งปลาปิ้งปลา
<laughs> ปิ้งปลา
นะครับ
นี่ นะครับ ปลาของพี่เจี๊ยบ
พี่กิ๊กพี่กิ๊ก
พี่กิ๊ก ปลาของพี่กิ๊ก นะครับ ครับก็หุงข้าวกันนะก็อีกคนนึงก็กำลังละหมาดกันนะครับ อาจารย์เพชรไปไหนอาจารย์เพชร ไม่ได้ยินนะครับ
ไปเอา
อ๋อได้ยิน
ไปเอา อุปกรณ์
อุปกรณ์เฮ็ดหยัง
ไปเอาอุปกรณ์จะต้มไอ้นั่นปลาโอต้มกะทิปลาโอ
อ๋อต้มกะทิปลาโอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่นแล้ว
ระวังตัวด้วยเด้อ
ครับผม
จะไปไหนมาไหนก็ระวังกันด้วยต้องมี cover ด้วย นะครับ
มาไปนำ
นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เป็นไงรู้สึกสบายใจไหม
สบายใจครับ
สบายใจเราไม่ว่าอยู่ตรงไหนเราอย่ามาอ้างว่าไม่มีมัสยิดละหมาดใช่ไหม อยู่ในป่าในเขาตรงไหนเราก็ละหมาดได้มันอยู่ที่จิตใจนะครับอยู่ที่จิตศรัทธานะ ก็ไม่ใช่ชาวบ้านนะครับเป็นทหารนะครับเป็นทหารเป็นลูกชุดของผมเองนะครับ นี่ ก็เราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ว่าศาสนาไหนนะครับเราอยู่ด้วยกันได้ นะครับเดี๋ยวก็ละหมาดเสร็จก็ไปช่วยกันทำกับข้าวนะครับก็ไปช่วย เพื่อนๆพี่ๆก็ทำกับข้าวนะครับก็อยู่ด้วยกันนะก็กินด้วยกันนอนด้วยกันนะครับก็ดูแลกันไปนะครับความสุขความทุกข์อะไรต่างๆนะครับเราก็ ต้องอยู่ด้วยกันเราต้อง ปรึกษากันได้ นะครับมีเรื่องคับข้องหมองใจต่างๆนะครับเราก็ต้องคุยกันนะครับเปิดอกคุยกันเพราะเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับ อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องอยู่ด้วยกันจปเดียวกันนะครับอย่าพูดว่าเป็นเพื่อนเลยนะครับก็บอกว่าเป็นเพื่อนตายกันก็ได้นะครับเป็นเพื่อนตายกันก็ได้เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับเมื่อเกิดเหตุปะทะอะไรต่างๆนะครับก็ไม่มีใครหรอกครับที่ช่วยก็มีแต่พวกเรานี่แหละครับที่อยู่ด้วยกันนะมีแต่พวกเราที่อยู่ด้วยกันที่ช่วยกันได้นะครับ จะเรียกว่าเป็นเพื่อนตายกันก็ได้นะครับเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนตายกันนะครับเพราะว่าตอนเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะ ก็กว่าจะให้ คนนู้นหน่วยนี้เข้ามาช่วยนะครับมัน บางทีมันสายไปนะครับแค่เพียงเวลาแค่เสี้ยวนาทีเองนะครับแค่ 2-3 นาทีนะถ้าเรามาช่วยกันนี่มัน แค่เสี้ยวนาทีมันถึงแก่ชีวิตได้นะครับถึงแก่ชีวิตได้เพราะฉะนั้นนี่คือ คนที่อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันคนที่ออกทำงานพร้อมกันนะครับ เขาคือเป็นคนที่สำคัญคนหนึ่งนะครับในชป.นะครับเพราะฉะนั้นนี่ แต่ละคนนี่จะไม่มีพิเศษนะครับจะไม่มีพิเศษเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดสำหรับตัวผมนี่คือ ผมอยู่แบบว่าแบบพี่แบบน้องนะครับผมจะไม่แบ่งชนชั้นวรรณะเป็นหัวหน้าเป็นอะไรเราอยู่ด้วยกันนะครับ ไอหัวโขนมันเป็นเพียงแค่ ช่วงระยะหนึ่งนะครับ ไอตำแหน่งมันเป็นแค่ช่วง เวลาระยะหนึ่งนะครับแต่ตำนานนี่คือมันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่ การทำงานนะครับเราอย่าไปยึดติดกับยศกับตำแหน่งนะครับเราอยู่ด้วยกันนะไอ เกิดเหตุปะทะอะไรต่างๆยศตำแหน่งช่วยไม่ได้นะครับก็เป็นพี่เป็นน้องเรานี่แหละที่ช่วยกันนะครับ เขาสามารถที่ว่าเอาชีวิตเขาเข้าไปเสี่ยงเหมือนสมมติเราโดนยิงนะครับเขาเอาชีวิตเราไปเสี่ยงไปลาก เราออกมานะครับนี่ก็คือความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ นี่คือเราอยู่ด้วยกันนี่คือเราอยู่แบบ เหมือนของผมนี่ผมอยู่แบบไม่ ไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งแยกว่าผมเป็นหัวหน้าต้องอยู่แต่หัวหน้า ลูกน้องต้องอยู่แต่ลูกน้องไม่เกี่ยวไม่ใช่นะครับเหมือนผมนี่ผมอยู่ผมปกครองนะครับ ก็ปกครองกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เราเป็นพี่น้องนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ เกิด <coughs> เหตุการณ์ต่างๆ เราก็ต้องช่วยกันนะ ผมนี่สำหรับตัวผมแล้วนี่ ผมพลีชีพได้ตลอดนะครับ ผมสละชีพได้ตลอดนะเพื่อ ลูกน้องเพื่อกำลังพลในชุดเพื่อน้องๆเรานะครับ เกิดเหตุปะทะเกิดเหตุระเบิดแรงต่างนะครับ ผมสามารถที่ว่านำชีวิตตัวเองเข้าไปแลกเพื่อที่จะดึงเขาออกมาได้นะครับ คือหัวใจตรงนี้นะครับ หัวใจของนักรบโดยแท้นะครับเราถูกฝึกมานะครับ เราถูกฝึกมา ให้ถอยไม่เป็นนะครับ ถูกฝึกมาให้ถอยไม่เป็นนะครับ อุดมการณ์รักชาตินะครับ เลือดของไทยมันเข้มนะครับ มันเข้มข้น นะเพราะฉะนั้นนี่ความเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ มัน แค่เสี้ยวนาทีมันก็บ่งบอกถึงความเป็นความตายได้นะครับ สำหรับตัวผมตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะชี้แจงมากมายนะครับ ก็ถ่ายให้ดู เล่นๆอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับการเป็นอยู่วิถีชีวิตอะไรต่างๆนะครับ ที่ว่าผมอยู่นะมีเรื่องดีๆก็จะมาเล่ากันให้ฟังนะครับ แต่วันนี้นี่มันเศร้าสักหน่อยนะครับ เป็นเรื่องที่สลดนะวันนี้ก็เกิดเหตุระเบิดนะพี่น้องของเราก็ได้สูญเสียไปหนึ่งคนก็ขอ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับไอ้ส่วนที่บาดเจ็บก็น่าจะพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ก็4-5คนที่โดนไปนะครับ ก็ สงสารเหมือนกันสงสารครอบครัวนะครับ ถือว่าคุณคือวีรบุรุษ ของเราคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ยอมให้คุณตายเปล่านะครับ และก็จะไม่ยอมให้คนไทยที่อยู่ข้างหลังนะครับ เกิดความวุ่นวายเกิดความหวาดระแวงนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้คือปกป้องคนไทยทุกคน อยากให้เขาอยู่ แบบหลับสบายแบบมีความสุขไม่ต้องเที่ยวนอนสะดุ้งนอน หวาดระแวงอยู่ด้วย เสียงปืนเสียงระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ผมอยู่ตรงนี้นี่พี่น้องไว้วางใจได้เลยนะครับ ไว้วางใจได้เลยว่าผมสามารถที่สละชีวิตให้ได้เพื่อพี่น้องเพื่อ คนไทยเพื่อประเทศชาติของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์และก็ กดติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ